にも染められうごめいてる。声に騙されてはいけない。
นี่เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ラパウラウパラプリトヴィアカシャ。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้ง นี่ก็สกู๊ป ชินหลายอย่างมารวมกันนะครับ เมื่อก่อนนี้เนี่ย ไอชินซูเปอร์ฮีโร่ยูนิเวิร์สไอสักอย่างเนี่ยเขามีตัวอย่างใหม่มาใช่ไหมที่แบบทุกตัววิ่งกัน แล้ว Shin Godzilla มันวิ่งได้ไงก็ไม่รู้นะ มันเดินเฉยๆแต่มันตามทันทุกตัวได้นะและล่าสุดก็ได้เฉลยว่ามันคือ ของเล่น ที่ มันก็คือเอาทุกอย่างมารวมตัวกันกลายเป็นเหมือนหุ่นยนต์โรโบแบบซูเปอร์เซนไตนะครับ แต่ใครจะไปคิดว่ามันจะดู พิลึกพิลั่นอย่างนี้ คือแบบตอนผมดู sequence ฉากแปลงร่างนี่คือแบบผมนี่คือแบบ เอาจริงดิ มึงรวมอย่างนี้จริงดิ แล้วยิ่งพอเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเป็นหุ่นเนี่ยไม่ใช่ CG อ่ะ มันดู ตลกดีอ่ะนะ ก็ มันออกของเล่นใช่ไหมก็ให้คนมีเงินซื้อไปแล้วกันนะครับ เพราะดูน่าจะแพงแหละ เพราะดูเหมือนมันเป็นหุ่นประกอบร่างได้ใช่ไหม ซึ่งในวันนี้ก็จะดูตัวอย่างกันนะครับว่า ตรงไหนเนี่ยมีส่วนไหนบ้างแล้วมันดูดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ซึ่งผมไม่ใส่เสียงนะครับ กลัวมันโดนลิขสิทธิ์เพราะว่ามันมีเพลงด้วยของคุณโยโกะทาคาชินะครับ เอามาลองด้วย ช็อตเดิมไงทุกตัววิ่งแบบ Shin Godzilla วิ่งยังไงไม่รู้ แล้วก็มีตัวร้ายเหมือนเป็นควันอะไรสักอย่าง เรามีช็อตใหม่นะครับ Shin Godzilla คำราม อีว่า <laughs> อุลตร้าแมนทำคาเมนไรเดอร์ทำไม่เท่าไหร่แต่อีวาทำนี่คือมันก็ดูตลกแปลกๆนะ แล้วคาเมนไรเดอร์มึงมาจากไหนเนี่ย คือตัวมึงก็ไม่ได้ใหญ่อะไรไปกับเขาเลยนะ หรือว่ามึงอยู่บนตึกแล้วแบบ perspective มันได้มั้ง นี่ อ่ะ เรามาดู Shin Godzilla บ้าง ชึก จากไคจูมันกลายเป็นตัวแล้วเนี่ย <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย ชิงชิง ตัว Shin Godzilla กลายเป็นเหมือนคอของร่างกายนะครับ แขนเป็นแบบต้นขาเป็นลำตัว ส่วน 01 กับชินอุลตร้าแมนนั้น กลาย แบ่งเป็นส่วนแขน เรียกว่าไงนะ ปลายแขนแล้วก็ปลายขานะครับ นี่ไอ้นี่เท่ดี คืออุลตร้าแมนมันมาต่อด้านข้างไงแล้วมันปล่อยลำแสงสเปเซียมมาและเอาครีบหลังเนี่ย มาเหมือนทำให้ลำแสงมันจับตัวเป็นก้อนจนมันกลายเป็นดาบนะครับดาบสเปเซียมบวกครีบหลังก็ได้ด้วยเท่อยู่นะอาวุธอะอาวุธมันแอบเท่อยู่เป็นเวอร์ชัน CG นะ ส่วนหนึ่งมันอยู่ด้านซ้าย นี่กลาง AT Field ด้วย ส่วนหัวก๊อตก็เอา AT Field ของ01เนี่ย นำมาประกอบเป็นเหมือนเกราะนะครับ ไอเนี่ยไม่ make sense สุดแล้วอย่างอื่นพอเข้าใจได้เพราะว่าอีวากับอุลตร้าแมนเนี่ยมันขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของ Shin Godzilla แต่ไอ อิจิโกะ Shin Kamen Rider เนี่ยก็ขนบอกว่าคนมันก็สูงประมาณคนน่ะแล้วเกิดเทียบกับไซส์ของ Shin Godzilla จริงอ่ะมันก็ตัวมาเล็บของ Shin Godzilla ได้แต่นี่คือมึงเอา V1 มาแล้ว ขับไซโคนกลายเป็นหัวมันประกอบ ดูแล้วพอมันกลายเป็นหุ่นแบบคนแสดงจริงอ่ะ มันดูเทิดทะไปหมดอ่ะเนี่ยดูดิขาต้นขามันก็ดูเทิดทะ ยังเป็นตีนของตัว Shin Godzilla อยู่ ไอ้นี่มันมาจากส่วนไหนอันเนี้ยไม่ได้สังเกตตอนมันประกอบร่างอาจจะมาจากส่วนของ อีวาหรือว่า Shin Godzilla คือดูโล่ดิโล่ AT Field เข้าใจเลยว่าไอ้ของแบบเนี้ยมันทำ CG มันจะสวยกว่านะแต่พอมาทำ practical มันก็ดูตลกนะครับแต่ดูคาเมนไรเดอร์ดิ คือถ้าเกิดเทียบไซส์กันเนี่ยขนาดของ V1 นี่มันประมาณ 15-20 เมตรได้เลยนะดูจากขนาดถ้าเกิดสมมติ Shin Godzilla มัน 118.8.5 เมตรเหมือนเดิมนะ ไอ้คาเมนไรเดอร์นี่มันอยู่ประมาณ15ขึ้นไปเลยนะ15 เมตรเนี่ย แล้วก็ต้องมีหัวให้ครบนะครับมี Shin Kamen Rider อุลตร้าแมนอีวาแม่งหันมามอง แล้วก็หน้า Shin Godzilla ตรงกลาง วิ่ง วิ่งวิ่ง แล้วก็มีหน้าใหม่ซึ่งมาดู ก็เข้าใจว่าเขาทำมาโปรโมทของเล่น detail มาเลยเผลอๆรายละเอียดของมันน่ะน้อยกว่าที่เป็นแบบหนังโทคุซัตสึของซูเปอร์เซนไตจริงๆสิไอ้พวกแบบหุ่นโรโบทั้งหลายไดจูจินหรือว่าแบบ ของ Power Ranger เรียกว่าอะไรนะ เมกาซอสอะไรแบบนั้นน่ะเนาะ ก็ยังลงทุนเนาะมีแบบฉากระเบิดตุ้มตาม เนี่ยไอ้คาเมนไรเดอร์นี่คือแบบมากอกหัวเฉยๆตัวมึงก็ใหญ่กว่าชาวบ้านกว่าใหญ่กว่าปกตินะ ชิง ทำให้ตาย Special Blade ตั้งเองเนี่ย AT Field Slash AT Atomic Beam ใช่ไหม AT Atomic Beam แล้วก็บวกกับ Rider Kick ช็อตนี้เท่อยู่ เอาเป็นว่ามันคือการรวมตัวที่ดูไม่ค่อยจะรวมตัวเท่าไหร่นะครับ คือตามรูปร่างอ่ะมันก็เข้าใจได้ว่าเขาทำเพื่อขายของเล่นนะแบบทุกอย่างมาประกอบรวมกันแต่ไม่คิดว่าจะมาเบอร์นี้แบบมาแบบเซนไตเลยอ่ะ นี่ถ้าเกิดมาไซส์จริงนี่คือชินซูเปอร์เซนไตนี่อาจจะมีจริงก็ได้ในอนาคตนะครับอาจจะเป็นโกเรนเจอร์ชินโกเรนเจอร์หรือเปล่า แต่ขบวนการนั้นมันยังไม่มีหุ่นยักษ์กันเนาะไม่แน่ก็อาจจะหักมุมเป็นแบบชินแบทเทิลฟีเวอร์เจก็ได้นะครับถ้าเกิดจะเริ่มมีหุ่นยนต์ ซึ่ง นั่นแหละไอ้แฟรนไชส์ชินนี่คือมันกะว่าแฟรนไชส์ขายของเล่นเนาะอาจจะมี story เบื้องหลังของเล่นบ้างแต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่โปรเจกต์ใหญ่อะไรให้แบบเราต้องว้าวโอ้มันจะกลายเป็นหนังจักรวาลนะครับ เพราะถ้าเกิดเอามารวมตัวกันมันก็ไม่ make sense อยู่ดีเนาะชินจิในชินอีวามันก็จบไปแล้วแกก็ happy ปล่อยให้เขาอยู่กับ มารีไปก็พอชื่อนั้นใช่ไหมแฟนชินจิในไทม์ไลน์ใหม่อ่ะ ให้อยู่ของเขาไปนะครับ Shin Godzilla เองก็ ไปที่สุดก็จบที่ภาคเดียว Shin Kamen Rider ยังไม่ได้ดูรออยู่นะครับ Shin Ultraman ก็ มีต่อได้อะก็อยากให้มีต่อนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนดูนะว่าไอ้รูปแบบของเล่นเนี่ยมันสวยหรือไม่สวยยังไงนะครับแต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดมีเงินพอแต่คนก็ซื้อแต่ผมไม่ไหวอ่ะ <laughs> ช่วงนี้รายได้ก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ แล้วท่านผู้ชมอาจคิดเห็นยังไงกับดีไซน์สุด หวือหวานี่ก็มาลองคอมเมนต์เอาฮากันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันได้นะครับถ้าใครอยากสนับสนุนผมเนี่ยก็มีหลายช่องทางเนาะถ้าเกิดมีการ support เนี่ยก็สามารถ donate ได้ทั้งใน Super Thanks หรือว่ามี True Money Wallet พร้อมเพย์ใน description ด้านล่าง หรือแม้แต่ระบบสมัครสมาชิกเดือนท่านจะชมคลิปใหม่ก่อนใครแบบ Early Access นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เน้น Shorts เนาะเพราะว่า Shorts YouTube นี่ยอดวิวมันเยอะพอสมควร <laughs> แล้วก็มีโปรโมทนิดหน่อยนะครับถ้าใครรู้ผมชอบแนวฮาเลมพวกนิยายอนิเมะเนาะผมก็แต่งแฟนฟิก ในเด็กดีนะครับ ตอนนี้ก็ ย้อนกลับไปแต่ง My Hero crossover กับ Kamen Rider Black นะครับ แล้วก็มีเรื่องใหม่ที่เคยแต่งไว้อย่างอะไรอะ One Piece Godzilla แล้วล่าสุดนี่กำลังจะ plan มาอีกแล้ว <laughs> มีไอเดียอะไรมาเรื่อยนะครับ นั่นคือโนบิตะอีกแล้วนะครับโนบิตะ crossover กับดิจิมอนนั่นเอง ก็แฟนชายคิดถึงเนาะหลายคนก็จะบอกเห็นว่าผมมีดิจิไวส์ด้วยนะครับแน่นอนว่าเป็นโนบิตะฮาเลมกับสาวๆดิจิมอนก็เนื้อเรื่องยังไม่มานะ ถ้าขัดใจก็ไปรออ่านเรื่องอื่นได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ